بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته หัวข้อนะครับที่จะเป็นการพูดคุย นะครับนะซีฮัตในค่ำคืนนี้นะฮะเรื่องของการโอ้อวด บอกว่าโอ้อวดปั๊บแต่ก็ตั้งหัวข้อว่าโอ้อวดมันปวดใจ เราจะคุยกันในเรื่องของความริยะ การโอ้อวดการโอ้อวดด้วยแล้วก็ภาคผลที่อัลลอฮฺตะอาลาจะลงโทษ นะครับในวันกิยามะห์กับคนที่โอ้อวดทำอามานเพื่อคนอื่นนั้นเป็นเช่นใด อินชาอัลลอฮ์คืนนี้เราจะรับฟังกันนะฮะ นี่แหละ ก็อันดับแรกนะการริยะโอ้อวดเนี่ย ในหลักการอิสลามนะพี่น้องเราถูกสอนนะครับพี่น้องที่รักบอกว่าเราในการทำอิบาดัตปฏิบัติอามานซอและห์ทั้งหมด อามานที่อัลลอฮ์จะรับ อามานที่อัลลอฮ์จะพอใจนะครับอย่างเดียวก็คือ มุคลิซีนะละฮุดดีน นะบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์เพียงผู้เดียว <coughs> มาอัพนะพอติดติดขัดขัดรู้สึกปวดท้องนิดๆวันนี้นะน้องถึงแล้ว น่าจะอาหารเป็นพิษนะครับก็จะทำต่อไปชะลอนะ ก็ บอกว่าอามานที่บริสุทธิ์ใจอามานที่อิคลาสเท่านั้นที่อัลลอฮ์จะรับแล้วการโอ้อวดแน่นอนการทำเพื่อให้มนุษย์เห็นการทำเพื่อหวังประโยชน์จากมนุษย์นะครับนี่เราเรียกว่าการริยะหรือการโอ้อวด อัลลอฮ์จึงตำหนินะครับคนที่มีลักษณะพฤติกรรมนิสัยแบบนี้ในอัลกุรอาน แม้ว่าเขาจะปฏิบัติอามานที่ซอและยังไงแต่หากการกระทำของเขา เนี่ยเจตนาของเขาเพื่อต้องการให้ผู้คนเห็นเขา ต้องการที่จะโชว์ในอามานที่ซอและของเขาคนเหล่านี้อัลลอฮ์ถือว่าเป็นผู้ที่หายนะ ดังเช่นในอัลกุรอานอัลลอฮ์ตำหนิกับผู้ที่ละหมาด อัลลอฮ์บอกฟะไวลุลลิลมุศอลลีนความหายนะประสบแด่ผู้ที่ทำการละหมาด ขนาดละหมาดยังหายนะพี่น้องคนที่ละหมาดแล้วหายนะอัลลซีนะฮุม อันศอลาติฮิมซาฮูนอัลลซีนะฮุมยูรออูน นะครับก็คือหนึ่งในนั้นเขาปฏิบัติอามานอิบาดัตเนี่ยเพื่อยูรออูนให้มนุษย์ได้เห็นการกระทำของเขา สิ่งที่เขาทำแน่นอนอันนั้นเขาไม่ได้หวังในภาคผลบุญหรือการตอบแทนใดๆจากอัลลอฮ์เลย นะครับแต่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดหวังจะให้มนุษย์ได้ชื่นชม หวังจะให้มนุษย์ยกย่องตัวเขาสิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าการริยะ การโอ้อวด แล้วการโอ้อวดเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราโดยเราไม่รู้ตัวอันตรายมากๆ การโอ้อวดบางทีมันซึมซับเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยโดยเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาในช่วงแรก แต่ ชัยฏอนมันเล่นกับเรานะครับพี่น้องจนแทรกซึมเข้ามาเรื่อยๆแล้วท้ายที่สุด เรากลายเป็นคนที่ทำอามานะด้วยความโอ้อวดทันที ในวันกิยามะห์พี่น้องในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ น่าคิดและน่ากลัวมากๆท่านรอซูลได้กล่าวนะครับในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเนี่ย นะเป็นหะดีษที่เราและท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ต้องตระหนักต้องคิดนะว่าเราจะทำยังไง ก่อนที่ผมจะพูดหะดีษนี้นะครับพี่น้องคนในยุคซะลัฟุสซอและห์ คนสมัยในยุคซอฮาบะห์เนี่ย อามานใดก็ตามที่เขาทำเขาต้องการจะปกปิดไม่ให้คนอื่นเห็นนั่นคือ นิสัยหลักของบรรดาคนดีๆ อามานที่ซอและห์เวลาเขาทำเขาจะพยายามปกปิดไม่ให้คนเห็น นะครับไม่ให้คนเห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดสุนัตการอามานอิบาดัตการซิกรุลลอฮ์การอ่านอัลกุรอานการทำบุญการทำซอดากอฮ์เขาเหล่านั้นจะไม่ทำให้ใครเห็นเลยพี่น้อง จริงๆไม่ว่าจะเป็นอัสซะลัฟุสซอและห์นะครับพี่น้องละหมาดตะฮัจญุดเขายังต้องแอบละหมาดในกรณีที่อยู่ร่วมกับเพื่อนมากๆจะทำซอดากอฮ์เขายังแอบทำพี่น้องเพื่อต้องการที่จะให้ความบริสุทธิ์ใจแก่หัวใจของเขา วันนี้คนเลยถามนะครับว่าการทำซอดากอฮ์เนี่ย นะเราทำ แล้วเปิดเผยกับทำแบบลับๆอันไหนดีกว่ากันแน่นอนการทำแบบลับๆย่อมประเสริฐกว่า แล้วการทำแบบเปิดเผยผิดหรือไม่มันไม่ผิดแต่ เราเปิดเผยให้คนเห็นเนี่ยเนียดเจตนาเราเพื่ออะไร วันนี้เราไม่ไปดูเอาละคนที่ไม่ใช่มุสลิมผมก็ไม่สามารถตัดสินใจเนียดและเจตนาของเขาได้ว่าเขาบริจาคเขาทำดีต่อหน้าต่อสาธารณชนเขาลงไปในโซเชียลเขาประกาศให้คนรู้เจตนาแต่ละคนไม่มีใครวัดได้ว่าใครบริสุทธิ์ใจหรือไม่บริสุทธิ์ใจ แต่เราในฐานะมุสลิมพี่น้องถามว่าความจำเป็นแค่ไหนวันนี้เราทำดีและต้องประกาศให้กับคน อย่างเดียวพี่น้องที่เราทำบริจาคและทำดีแล้วต้องประกาศให้ผู้คนนั่นคือการเอาเงินคนอื่นมาบริจาค อย่างเช่นเราเป็นมูลนิธิเราประกาศรับบริจาคในการช่วยเหลือเด็กหรือช่วยเหลือแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่ เราเอาเงินเข้ามาแล้วเราบริจาคนี่แหละครับเราต้องประกาศเพราะไม่ใช่เงินเรา แต่ถ้าเป็นเงินส่วนตัวการที่เราจะทำส่วนตัวเราเองผมเลยบอกว่าหากปฏิบัติตามแนวทางของอัสซะลาฟุสซอละห์ของคนดีๆในอดีตเขาเหล่านั้นจะพยายามปกปิดในการทำดีของเขาเสมอ อิบราฮิมบินอัดฮัมรอฮิมะฮุลลอฮ์พี่น้องที่รัก อัสซะลัฟคนอยู่ในยุคซะลาฟุสซอละห์คนที่อยู่เป็นระดับเขาเรียกว่าอิหม่ามในเรื่องของความสมถะ ไม่มีใครเคยเห็นอิบราฮิมบินอัดฮัมอ่านอัลกุรอานแม้แต่ครั้งเดียว คนแบบอิบราฮิมบินอัดฮัมพี่น้องท่านอิบราฮิมเป็นอิหม่ามเป็นอุลามะเป็นอาเลมขนาดนี้เนี่ย ไม่อ่านกุรอานไม่ซิกรุลลอฮ์เป็นไปได้หรอครับพี่น้องแต่ไม่มีคนเคยเห็นอิบราฮิมบินอัดฮัมมานั่งอ่านกุรอานต่อหน้าไม่เคยเห็นอิบราฮิมบินอัดฮัมมานั่งซิกรุลลอฮ์ต่อหน้าเขาเหล่านั้นปกปิดอามานของเขาหมดเลย นี่คือคนที่ระวังตัวกลัวว่า ความโอ้อวดจะซึมเข้ามาในหัวใจเขาแม้แต่นิดเดียวเมื่อใดซึมซับเข้ามาในหัวใจพี่น้องนั่นกำลังจะบอกว่าอามานที่เราทำทั้งหมดสูญเปล่าทันทีนี่คืออันตรายดังนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับจึงบอกในหะดีษนะครับบอกว่า อินนะอาวลันนัสแท้จริง นะครับมนุษย์กลุ่มแรกๆเนี่ย ที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์พี่น้องสามประเภท ประเภทแรก นะครับนั่นคือผู้ที่ตายชะฮีดนะในทางของอัลลอฮ์ คนตายชะฮีดเนี่ย เขามาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์พระองค์ถามเขา นะครับพี่น้องว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆบ้าง เขาตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องนะครับ เมื่อเขามาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เนี่ย เขาตอบต่อหน้าอัลลอฮ์ว่าข้าเนี่ยได้อยู่ในดุนยาเนี่ยและก็ได้ออกต่อสู้ในทางของพระองค์ จนกระทั่งข้าตายชะฮีด นะครับและศพของเขาก็เป็นศพที่ชะฮีดจริงๆในดุนยาเขาไม่ได้โดนอาบน้ำ เขาถูกฝังอยู่ในหมู่ร่วมกับบรรดาผู้ตายชะฮีด แต่แน่นอนพี่น้องนี่คือภายนอกที่มนุษย์ไม่รู้สิ่งที่อยู่ในหัวใจ วันกิยามะห์อัลลอฮ์จึงบอกกับเขาว่ากะซับตะเจ้าโกหก จริงๆแล้วที่เจ้าต่อสู้ที่เจ้าออกญิฮาดที่เจ้าออกทำสงครามนั้น เจ้าเพียงแต่ปรารถนาจะให้คนยกย่องว่าเจ้าเป็นคนกล้าหาญ นะครับว่าเจ้าเป็นคนกล้าหาญและเจ้าก็ได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆสุดท้ายเขาถูกลากเข้าไปในนรก คนประเภทที่สองพี่น้องครับ อัลลอฮ์เอาคนอาเลมมาอัลลอฮ์เอานักวิชาการอัลลอฮ์เอาคนรู้มา คนรู้มาอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เขาก็จะบอกอัลลอฮ์ว่าเขาได้สอนเขาได้เรียนรู้เพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง แต่อัลลอฮ์กลับตอบคนเหล่านี้ว่าเจ้าโกหก ความจริงแล้วที่เจ้าสอนหนังสือคนที่เจ้าทำตัวในการทำงานศาสนาเนี่ย เจ้าต้องการเพียงแค่ว่าให้ผู้คนยกย่องว่าเจ้าเป็นคนอาเลมแค่นั้นเอง และในดุนยาเขาก็ยกย่องเจ้าจริงๆนะสุดท้าย คนประเภทนี้ จึงถูกลากเข้านรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน คนที่สามคือคนบริจาคพี่น้องครับทำความดีทำอามัลซอและห์ด้วยการบริจาคทำซอดากอฮ์ ท้ายที่สุดไปในวันกิยามะห์อัลลอฮ์บอกเขาโกหก เวลาเขาบริจาคอะไรในดุนยาเขาไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์แต่เขาต้องการให้คนชื่นชมว่าเขาเป็นคนใจดีแค่นั้นเองสุดท้ายไปลงนรก นี่คือสามกลุ่มสามประเภท นะครับมนุษย์ประเภทแรกที่จะได้เข้านรกก่อนเพื่อนในวันกิยามะห์นั่นคือคนที่ ขาดความอิคลาสและมีการริยะโอ้อวดในหัวใจตัวเอง จงระวังนะครับพี่น้องเราปกปิดมนุษย์ได้ในดุนยาแต่วันกิยามะห์อัลลอฮ์จะทำให้เราได้รับความอับอายในวันนู้น หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกนะว่ามันซัมมะซัมมะอัลลอฮุบิมันรุอียะรุอียัลลอฮุบิ นะครับ มันยุรออียุรออิลลาฮุบิใครก็ตามพี่น้องที่ ทำเพื่อหวังชื่อเสียงหวังให้คนเห็นในวันในดุนยาเนี่ยนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเจตนาเราเนี่ยทำเพื่อจะโชว์หรือทำเพื่ออิคลาสแต่จริงๆแล้วสมมุติว่าเราทำต้องการจะโชว์คน มนุษย์ไม่รู้หรอกครับพี่น้องว่าเจตนาเราต้องการจะโชว์แต่ไปในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์จะประกาศต่อหน้ามัคโลกทั้งหมดให้เขารู้ว่าเราทำไปในดุนยาทั้งหมดเราต้องการโชว์คน เราต้องการชื่อเสียงเราต้องการเป็นจุดเด่นเราต้องการให้คนยกย่องอัลลอฮ์จะไปเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่ในใจเราในวันกิยามะห์ นั่นคืออัลลอฮ์จะทำให้ท่านได้รับความอับอายที่สุดในวันกิยามะห์ สำหรับผู้ที่โอ้อวด ผู้ที่ แสดงตนและไม่ได้ทำอามานเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับได้กล่าวเอาไว้ว่า อะคอฟุมาอะคอฟุอะลัยกุมอัชชิรกุลอัศฆอร สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดจะประสบแก่พวกเจ้านั่นคือชีริกเล็ก นะครับพี่น้องชีริกเล็ก ชีริกเล็กคืออะไรพี่น้องว่ามาฮุวยารอซูลุลลอฮ์อะไรคือชีริกเล็กยารอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า ชีริกเล็กที่ท่านนบีกลัวคืออาริยะคือการโอ้อวด คือการโอ้อวดนะครับพี่น้องท่านนบีบอกว่า ชีริกเล็กที่ท่านนบีกลัวมากคือการโอ้อวด ในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์จะตอบแทนบ่าวของพระองค์ในการทำอามานตามสิ่งที่เขาปฏิบัติ ใครที่ทำการโอ้อวดพี่น้องครับ ไม่ได้ทำอามานเพื่อคนเนี่ย ไม่ได้ทำอามานเพื่ออัลลอฮ์เนี่ย นะ ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะประกาศว่าอิซฮะบู เจ้าทั้งหลายจงไปอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฮุม จงไปหาคนที่เจ้าต้องการจะโอ้อวดในอามานของเจ้ากับคนคนนั้นบิอามาลิกุม เจ้าจงไปหาคนที่เจ้าทำอามานเพื่อจะให้เขาเห็นจงไปหาคนนั้น ฟันซิรู แล้วเจ้าทั้งหลายจงพิจารณาและจงดูว่าฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซาอัน เขาเหล่านั้นมีอะไรตอบแทนเจ้าหรือไม่ สรุปแล้ว เรากำลังทำอามานเพื่อให้คนยกย่องทำอามานเพื่อให้คนมอง ไปในวันกิยามะห์เราโชว์ใครเราต้องไปหาคนคนนั้นแล้วขอผลบุญจากเขา เขาไม่มีผลบุญให้เรานะครับพี่น้องที่รักเขาไม่มีการตอบแทนเขาไม่มีสวรรค์เขาไม่มีนรกให้เขาไม่มีการอภัยโทษเขาไม่มีอะไรเลย สรุปว่า เรากำลังทำอามานเพื่อคนที่ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลยในวันกิยามะห์แม้แต่อย่างเดียว และในขณะที่ผู้ที่สามารถช่วยเราได้มากที่สุดแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดเรากลับไม่ได้ทำเพื่อพระองค์เลย นี่คือสิ่งที่ต้องกลับมาย้อนคิดทั้งตัวผมและพี่น้องนะครับว่า อามานที่เราทำวันนี้เราทำเพื่อใคร อามานที่เราเดินวันนี้เราเดินเพื่อใครหากทำเพื่อมนุษย์เป็นการกระทำที่โง่ที่สุดพี่น้องครับเพราะมนุษย์ให้อะไรเราไม่ได้เลยจริงๆเราละหมาดก้มหัวแทบตายแต่ต้องการโชว์คน เราบริจาคแทบหมดกระเป๋าเพื่อต้องการโชว์คน เราทำซิกรุลลอฮ์ คอแห้งเพื่อต้องการโชว์คนสรุปเรายอมเหนื่อยทั้งหมดเพื่อโชว์คนไปในวันกิยามะห์ไม่ได้อะไรแม้แต่อย่างเดียวสุดท้ายก็ไปนรกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก สุดท้ายก็ไปนรกแต่วันนี้ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์แค่อย่างเดียว หากอัลลอฮ์รับอามานเราแค่อย่างเดียวพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์โอกาสที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์มีมาก นะครับมีมาก ผมจึงเตือนตัวผมและพี่น้องนะครับว่าท่านทั้งหลาย ก่อนทำอามานให้เช็ค หลังทำอามานก็ต้องเช็ค ว่าวันนี้เราทำเพื่อใคร ดังนั้นตรงนี้นะครับพี่น้อง คนบรรดายุคสลัฟในอดีตเวลาอ่านอายะกุรอานนะครับเกี่ยวกับพวกที่โอ้อวดนั้น เขาจะบอกเลยว่าวัยลุนลิอะฮลิริยะหายนะจงประสบแด่ผู้ที่มีความโอ้อวดทั้งหลาย นะครับ และวันนั้นคนโอ้อวดนะครับพี่น้อง อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะว่า บรรดา คนในยุคอดีตเนี่ย เขาเป็นคนที่เคร่งครัดที่สุดนะครับ300 ปีแรก ตั้งแต่ยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุคซอฮาบะห์ยุคตาบีอีนยุคตาบิตาบีอีน300 ปีแรกคือยุคทองแห่งอิสลาม ยุคของคนส่วนใหญ่เป็นคนดีมากๆเขาเหล่านั้นเป็นอามานที่เคร่งครัดมากๆแต่เขาเหล่านั้นพยายามจะปกปิดอามานของเขาไม่ให้ใครเห็นจริงๆครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องท่านกอตาดะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ เมื่อเขาเห็นเนี่ย เขาบอกว่าครั้งหนึ่งขออนุญาตขอมาอัพนะท่านอุมัรอิบนุคอตตอบผิดแบบท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยซอฮาบะห์ท่านนบี นะครับ ได้เห็นชายคนหนึ่ง นะครับวะฮุวะยะตะตะอูรอกบะตะ ชายคนหนึ่งเนี่ย กำลังเดินนะครับโดยที่ แบบก้มศีรษะตัวเองเนี่ย พี่น้องนึกออกไหมคนที่นั่งแล้วก็นั่งก้มศีรษะแบบนี้เดินเดินก้มศีรษะแบบนี้ลักษณะเหมือนคนเคร่งคนถ่อมตัวคนตะวาดะคนแบบมีอิหม่านมากๆนะเขาเดินแบบนี้พี่น้องเดิน คอตกอยู่แบบเนี้ย คือเราเห็นคนที่อยู่แบบนี้เนี่ย เราก็ดูว่าโอ้มาชาอัลลอฮ์เป็นคนเคร่งครัดนะเป็นคนสมถะเป็นคนวเราะมากๆ ถ้าอยู่ในสมัยนี้คนชื่นชมแน่นอนพี่น้องแต่มันผิดคาดตรงที่ว่าไปเจอกับท่านอุมัรบินคอตตอบ ท่านอุมัรเป็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่แบบนี้พี่น้องนั่งก้ม เหมือนคนวะเราะแบบนี้นะครับ ท่านอุมัรจึงเรียกและบอกว่าอิรฟะรักบะตะ นะจงยก คอท่านขึ้น ไม่ต้องไปก้มแบบนั้น นะไม่ต้องไปนั่งก้มคอแบบนั้น ไม่ต้องไปแสดงท่าทางวะเราะแบบนั้น ไลซัลคุชูอฟิรริกอบอินนามัลคุชูอฟิลกุลูบเพราะการสมถะการมีคุชูอ การถ่อมตนมันไม่ได้อยู่ที่ต้นคอแต่มันอยู่ที่หัวใจต่างหากมาชาอัลลอฮ์พูดชัดเจนมาก ฉะนั้นคนจะวะเราะไม่ต้องไปเดินก้มเหมือนกับคนไก่จะตายแบบนั้นพี่น้องมันไม่ใช่ ท่านอุมัรโกรธมากท่านอุมัรไม่ให้ทำแบบนั้นไม่ต้องไปเดินแบบนั้นการทำแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราริยะโอ้อวด ฉะนั้นทำปกติไม่จำเป็นต้องไปแสดงอภินิหารพิเศษเหนือคนอื่นนะครับพี่น้องเราบอกว่าซอฮาบะห์จะตำหนิพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความเคร่งครัดถ้าอยู่ต่อหน้าคนซอฮาบะห์จะไม่ชอบและไม่ชื่นชมไม่ทำอะไรแบบนั้นเลยครับพี่น้อง นะ ไม่ทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด บอกว่าหาก ท่านอุมัรเห็นแบบนี้เนี่ยเห็นก้มท่านอุมัรบอกยกคอท่านขึ้นเพราะการถ่อมตนไม่อยู่ที่คอแต่มันอยู่ที่หัวใจต่างหาก ท่านอบูอุมามะพี่น้องครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบูอุมามะเป็นซอฮาบะห์ท่านนบี ครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับ ท่านเข้าไปในมัสยิดแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังสุญูดแล้วก็ร้องไห้นะละหมาดแล้วก็สุญูดไปร้องไห้ไปนะอบูอุมามะเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เห็นชายคนนี้สุญูดร้องไห้แล้วก็ดุอา ท่านอบูอุมามะจึงตอบทันทีบอกกับว่าอันตะอันตะท่านท่านนะเรากานะฮาซาฟีบัยติก นะท่านอบูอุมามะตอบและตำหนิบอกว่า ถ้าผมอธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะทำที่บ้านดีกว่าอย่ามาทำที่มัสยิด นี่คือซอฮาบะห์เขาเตือนเลย นะมานั่งก้มสุญูดดุอาร้องไห้พฤติกรรมอามันที่ดีมากๆร้องไห้ในสุญูดร้องไห้ดุอาด้วยแต่อบูมามะตอบว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยนะจะร้องไห้ในสุญูดจะขอดุอาอย่างกุชัวและจะน้ำตาไหลในสุญูดทำที่บ้านแต่ครับอย่าทำที่มัสยิด ซอฮาบะห์พูดเพื่ออะไรพี่น้องป้องกันจะไม่ให้ชัยฏอนเล่นงานเรา ป้องกันกลัวว่าคนคนหนึ่งจะกลายเป็นคนริยะเป็นคนโอ้อวดในอามันซอและห์ของตัวเอง อัสซะลาฟุศอและห์จึงสอนนะครับและเตือนนะครับบอกว่าการแสดงออกถึงความเคร่งครัดในตอนกลางคืนดีกว่าการแสดงออกถึงความเคร่งครัดในตอนกลางวัน เพราะตอนกลางคืนเรากับอัลลอฮ์เป็นผู้เดียวเราตื่นละหมาดตะฮัจญุด นะครับเราตื่นละหมาดตะฮัจญุด แน่นอนพี่น้อง นี่คือ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมองเราเรากับอัลลอฮ์เป็นผู้เดียวแต่วันนี้การทำอามาน ในช่วงกลางวัน โอกาสที่เราจะโอ้อวดมันมีเยอะมากแล้วเยอะจริงๆดังนั้นนะครับพี่น้องคืนนี้เนี่ย เราต้องขอมาอัพ <laughs> พี่น้องถามว่าอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าจริงๆหน้าซีดมันปวดท้องมันจะทะลุไปที่หลังนี่นะพี่น้องปวดนะ เดี๋ยวแบบไปนวดอีกในอินชาอัลลอฮ์นะต้องขอมาอัพมันปวดทะลุเลยนะปวดมากๆขอมาอัพด้วยนะครับแต่ก็อินชาอัลลอฮ์จะบรรยายต่ออินชาอัลลอฮ์อีกสักนิดหนึ่งนะครับต้องขอมาอัพนะ บอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเอาละในท้ายตอนนี้ผมจะยกคำสอนท่านอาลีแล้วเอาไปเช็คกับตัวเองอย่าเช็คกับคนอื่น นะเช็คท่านอาลีเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า สังเกตง่ายๆคนที่มีนิสัยชอบโชว์ชอบโอ้อวดคนเนี่ยนะในอามันซอและเนี่ยนะมันมีพฤติกรรมและมีข้อสังเกตโดยง่ายนะครับที่ จะสังเกตว่าคนคนนี้เนี่ย มีนิสัยโอ้อวด แต่ผมจะบอกว่าให้เราดูตัวเองนะไม่ต้องไปตำหนิคนอื่น นิสัยโอ้อวดที่เราต้องระวังอย่าให้เกิดกับตัวเราเองเด็ดขาดเขาบอกว่ามีซาลาสอาลามัตมีสามอาลามัตสามเงื่อนสามสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคนคนนี้ เป็นคนโอ้อวดหนึ่ง เขาจะขี้เกียจอามันเวลาที่เขาอยู่คนเดียวชัดเจนมาก เวลาอยู่คนเดียวจะไม่อ่านกุรอานเวลาอยู่คนเดียวจะไม่ซิกเกตเวลาอยู่คนเดียวจะไม่ละหมาดสุนัตเวลาอยู่คนเดียวจะไม่ทำความดีเท่าไหร่ถ้าอยู่คนเดียวจะขี้เกียจอามัน นะครับและวะยันชุตุอิซาคานะฟินนัสสอง จะมีความกระฉับกระเฉงมากต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คน นี่สัญลักษณ์อันตรายมากอยู่คนเดียวขี้เกียจแต่คนเยอะๆคึกเลยนะเดี๋ยวละหมาดสุนัตเดี๋ยวขึ้นละหมาดเดี๋ยวซิเกตเดี๋ยวเอาลูกตัสแบะออกมาเดี๋ยวอะไรต่างๆเยอะไปหมดใครขี้เกียจเวลาอยู่คนเดียวและเวลาคนเยอะๆรู้สึกขยันอยากจะอามัน สาม นะครับที่ท่านอาลีแนะนำนั่นก็คือว่า เขาเนี่ยวายซีดูฟิลอามันอิซาอุสนีอะลัยและเขาจะทำอามันมากขึ้นเวลาโดนชมนี่สามลักษณะที่ท่านอาลีเตือนเอาไว้ว่าอย่าให้มีนะครับในตัวเราหนึ่งอยู่คนเดียวขี้เกียจอามันสองถ้าอยู่ต่อหน้าคนขยันสามจะเพิ่มอามันขึ้นเวลาโดนชม นะเวลาโดนชมชมไม่ได้คราวนี้คึกเลยพี่น้องยิ่งหนักเลยนะคนชมหน่อยโอ้ท่านเก่งท่านเก่งคราวนี้ยกเก้าอี้8 7 5 6ตัวเลยพี่น้องนี่สามลักษณะต้องระวังนะครับอย่าทำเด็ดขาดและเราไม่มีหน้าที่ไปเช็คคนอื่นด้วยไม่ใช่ไปนั่งสังเกตมึงนี่ไม่เราพูดไม่ได้ เราดูตัวเราเองถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวไม่อามันหรอกนะเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วก็สุนัตเอามั่งไม่เอามั่งกุรอานอ่านมั่ง มาละหมาดตะฮัจญุดบางทีก็ไม่ได้ทำแต่เวลาอยู่กับเพื่อนปั๊บเนี่ยเอาเลยนะเดี๋ยวคึกเลยและเวลาคนชมอัลลอฮ์ท่าน มาชาอัลลอฮ์ท่านละหมาดสุนัตเยอะท่านอ่านกุรอานท่านซิกเกตท่านเคร่งข่าวนี้เพิ่มใหญ่เลยนี่คือสัญลักษณ์แห่งความเลวร้ายของลักษณะผู้ที่โอ้อวดนะครับอันนี้ห้ามโดยเด็ดขาด และ ท่านอัลฟุดัยบินอายาตนะครับรอฮิมุลลอฮ์ได้บอกว่าจริงๆการโอ้อวดไม่ใช่การกระทำเพื่อมนุษย์อย่างเดียวการทิ้งอามานเพื่อมนุษย์ถือเป็นริยะโอ้อวดเช่นกัน ทำไมถึงไม่ทำฉันไม่ทำเพื่อเธอเป็นโอ้อวด นะโอ้อวดเช่นกันดังนั้น จะทำอามันหรือจะไม่ทำอามันหลักสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องจงทำและจงเดินเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือการตอบแทนอันยิ่งใหญ่และเมื่อใดนะครับที่มีความไม่อิคลาสเกิดขึ้นมีความโอ้อวดเกิดขึ้นนั่นแหละครับพี่น้องสัญญาณร้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษบ่าวในวันกิยามะห์นะครับนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกทั้งหมดทั้งปวงนะครับในค่ำคืนนี้ผมก็ขออนุญาตนะสรุปสั้นๆก่อนวันนี้ผมรู้สึกนะมันจะ เจ็บๆนิดนึงนะเราจะบอกว่าโอ้อวดคืออะไรสรุปโอ้อวดคือการกระทำเพื่อหวังอะไรบางอย่างจากผู้คน แต่ถ้าอิคลาสมันจะทำโดยไม่หวังอะไรเลยจากคนหวังผลบุญความเมตตาจากอัลลอฮ์เพียงอย่างเดียว นะครับสอง ลักษณะของคนที่ชอบอวดคนหนึ่งขี้เกียจถ้าอยู่คนเดียวจะไม่ทำอามาน สอง จะขยันต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าคนเยอะๆสามโดนชมเมื่อไหร่คึกทันทีเพิ่มอามานทันทีนะครับนี่คือสิ่งที่ต้อง ระมัดระวังและพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้นะครับพี่น้องในการโอ้อวดสำคัญที่สุดดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะนะครับขอพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์อันอุชริกะบิกะ วะอานะอะลัม ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ในการที่จะทำชีริกต่อพระองค์ในสิ่งที่ข้าพระองค์รู้วะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมและขออภัยโทษต่อพระองค์ด้วยในสิ่งที่ข้าพระองค์ไม่รู้ นะครับขออัลลอฮ์ให้หัวใจเรามั่นคงแล้วยืนหยัดในความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ หวังผลบุญอ่านเรื่องสวรรค์เยอะๆในกุรอาน อ่านเรื่องความเมตตาของอัลลอฮ์อ่านเรื่องนรกของอัลลอฮ์เยอะๆแล้วอินชาอัลลอฮ์เราจะทำทั้งหมดเพื่อหวังจะให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ก็ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจมันอยู่ตรงกันข้ามกับการริยะการโอ้อวดนะและการริยะโอ้อวดชัยฏอนมันจะเล่นเราง่ายมากๆนะครับแค่เราเผลอนิดเดียวมันเสียบจังหวะเดียวเราอวดมนุษย์พังเลยนะครับอามาน แต่อย่าทิ้งอามานซอและเพราะกลัวโอ้อวดนะพี่น้องบางคนไม่ไปมัสยิดเลยบอกทำไมอ่ะเดี๋ยวกลัวโอ้อวดอันนี้คือโดนชัยฏอนหลอก ดังนั้น ให้เราไปมัสยิดให้เราทำอามานซอและแล้วก็ ขอดุอาให้อัลลอฮ์คุ้มครองให้เรามีจิตใจที่อิคลาสบริสุทธิ์ตลอดไปนะครับ